สวัสดีครับ ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับ เป็นอาจารย์เขียนมหายันรวย10ทิศนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ปิดการเขียนมหายันรวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็มีหลายๆคนที่ยังอยากบูชามหายันรวยของอาจารย์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ตัวท่านเองและก็ครอบครัวนะครับ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจเปิดห้องแกลเลอรี่นะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าเยี่ยมชมและสามารถเลือกบูชาพยันที่สุดยอดที่สุดของอาจารย์นะก็จะมีขนาดไซส์ใหญ่ๆนะ2 เมตรคูณ2 เมตรนะฮะ3 เมตรคูณ3 เมตรซึ่งใหญ่มากนะฮะ แล้วมีใหญ่ที่สุดนะฮะก็คือขนาด5 เมตรคูณ5 เมตร ซึ่งใช้เวลาเขียนถึง15 วันด้วยกันนะฮะ มีอักขระเลขยันต์ต่างๆ ถือว่าครบครันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็หลายรอบหลายชั้นด้วยนะฮะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับถือว่าเป็นอันซีนเลยนะครับ ใครที่อยากเข้าชมเข้าห้องแกลเลอรี่ของอาจารย์นะฮะหรืออยากเลือกจับจองบูชามหายันต์ก็ติดต่อตามเพจของน้องธันสิตาได้เลยนะครับซึ่งเป็นเพจที่ดูแลการจับจองวัตถุมงคลและก็มหายันต์ต่างๆของอาจารย์ถือว่าเป็นเพจแท้ๆนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้สำหรับคนที่ได้เช่าบูชามหายันรวยไปนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกท่านนะครับสวัสดีครับ